สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว รุ่นนี้หายไปนานนะครับ ไม่ได้เจอสวยๆเลยครับ เจอสวยๆนำมาฝากแล้วครับ Teana นะครับปี 2004 นะครับ 2.3 นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใช้งานได้ทันทีนะครับ เช็คทุกระบบให้เรียบร้อยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ ใช้งานไปโดยประมาณ 160,000 กิโลเมตรนะครับ Nissan Teana 2.3 ปี 2004 สภาพสวยๆนะครับ ทรงหรูดูดีจัดไปเลยครับ 149,000 บาทนะครับ ใครที่ชอบและสนใจหาเอาไว้ใช้งานไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ รถอยู่ที่มีนบุรีนะครับ สวยเดิมบางโรงงานไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ งามๆครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ เช็คให้แล้วเอาไปใช้งานได้เลย นี่ครับภายในนะครับ งามมากๆ เดี๋ยวไปชมยางดอกลึกครับ ใช้ได้อีกยาวๆ สวยสมบูรณ์นะครับ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงาน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ มีตำหนิก็คือตรงนี้ต้องไปไล่ตรงเบาะคนขับนะครับ ระบบไฟฟ้ายังไม่ทำงานนะครับ ก็ไปเช็คไปตรวจสอบนะครับ ก็พาไปที่ศูนย์หรือพาไปร้านระบบไฟฟ้าก็ได้ครับ ก็เช็คได้เลย คันนี้จัดไปในราคา 149,000 บาทนะครับ ถ้าชอบไปดูรถต่อรองราคากันได้ครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ชอบและถูกใจหรือเปล่านะครับ แจ้งชัดนะครับ คันนี้ไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ แจ้งตรงชี้ตรงนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอว่าโกหกหมกเม็ดหรือชนหนักน้ำท่วมนะครับ ยินดีคืนเงิน 2 เท่าเลยครับ ใครที่กำลังเล็งหารุ่นนี้นะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะให้สมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ รุ่นนี้ผมหาอยู่บ่อยมาก แต่หาไม่เจอสวยๆครับ พอดีเจอสวยๆนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ จากโรงงานเลยครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า แอร์หลังม่านหลังนะครับ ตัวนี้เรียกว่าครบเครื่องดูดีมีระดับแน่นอนนะครับ ใครที่เน้นหาทรงหรูในราคาแสนกลางๆครับ รุ่นนี้จัดไปเลยครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนคลับแฟนเพจของ Teana นะครับ เรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ก็เข้าไปเช็คไปตรวจสอบได้เลยครับ ก็ต้องศึกษาอู่เฉพาะนะครับ มีอู่เฉพาะ มีช่างเก่งๆนะครับ ชาว Teana ในแฟนคลับแฟนเพจเขารู้หมดครับ เราก็เข้าไปศึกษานะครับ มีไฟส่องสว่างขึ้นลง 4 ประตูครบครับ รถหรูดูดี VIP แบบนี้นะครับ จัดไปเลยครับ ในราคา 149,000 บาทนะครับ ไปเจรจาต่อรองพูดคุยราคานะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมความเข้าใจนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เดิมบางโรงงานแบบนี้ชอบและถูกใจให้รีบตัดสินใจนะครับ นี่นะครับ สีเงาฉ่ำขัดเคลือบไว้ให้เรียบร้อยช่วงล่างนิ่งเงียบนะครับ ยางยังใช้งานได้อีกยาวๆ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เป็น V6 2.3 JM นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ รองล้อ VIP สวยๆ ยางนุ่มๆ ซอฟต์ๆ แบบนี้นะครับ ถูกใจหรือไม่หาไว้ใช้งานให้รีบตัดสินใจนะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ จัดสดในราคา 149,000 บาทนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ อยู่ที่มินบุรี คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้จัดไปในราคาแบบนี้ ท่านชอบและไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับ จัดไปเลยครับ สวยมากครับ ไปดูรถได้เลยครับ อยู่ที่มินบุรีนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ